สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า อยู่ช่องบ่าวบอยนะคะ วันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับสาวเอื้อยค่ะ อยู่ช่องนะคะ วันนี้สาวเอื้อยเปิดกล้องค่ะ วันนี้แต่งตัวน่ารักปะคะพี่น้อง สวยไหมคะวันนี้
สวยบ่จ้า
สวยบ่จ้าแม่ๆ
ขอบคุณทุกคำชมค่ะ ขอบคุณทุกการตบมือค่ะ
ตบมือรัวๆ ค่ะคุณแม่
ขอบคุณทุกๆ คนที่ตบมือให้นาง
วันนี้คุณอาวพามาเลาะตลาดค่ะพี่น้องค่ะ แต่สิกลับแล้วล่ะพี่น้อง กำลังเดินทางกลับ
มาบ้านป่า ก็เข้าไปกินข้าวปุ้น แล้วกะ
แวะซ่อมแปลง ซ่อมรถ เอารถ
แวะใส่ตาโลด
เอารถมาซ่อมค่ะ
อันอิหยังเกาะ อันฮ้านผัวมึงนะบอกว่าบ่มี
ฮ้านผัวหนูนะ ฮ้านผู้ชายแม่นว่าบ่มีพี่น้องจ้า
มันไปฮ้านนี่เพราะว่าอันแบบไปแกะออกให้เด้
จ้า เพิ่นเฮ็ด
50,000 กับทางอัน
กับทางตาโลดค่ะพี่น้องค่ะ หัวเทียนขาด
เออ หัวเทียน อะไรคือตา
หัวเทียนขาดค่ะ เลยต้องเปลี่ยนหัวใหม่ค่ะพี่น้อง หัวเก่ามันใส่บ่ได้ก็เลยบ่ใส่ค่ะพี่น้องค่ะ
แม่
หาหัวใหม่ไปเลยจ้า ก็แนมหาผู้ชายนะ หัวเทียนรถขาดก็เลยมาเปลี่ยนหัวเทียนแน่ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มีอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะวันนี้ สาวเอื้อย
มาเปลี่ยนแล้ว แล้วก็เข้ามาในเมืองพี่น้อง
สาวเอื้อยแต่งตัวสวยไหมวันนี้ พอดีบ่ได้ใส่วิกมา บ่มี
เฮาเข้ามาในเมือง เฮามาเอาบัตร ATM บ่ได้มาหยังดอก บัตร ATM เฮามันเบิดอายุ แบบว่า ออกบัตรใหม่เด้ ก็เลยมาเอาบัตร ATM
ค่ะ โอ้ย ผู้ชาย
สูงยาวขาวดี
เสื้อขาวนะคะ อ้าย
เออ กรี๊ดเด้อ
กรี๊ดบ่ได้
อีตายหนาวมึงเอ้ย
เสียงหายแล้วค่ะ โอ้ย
วายใหม่ วายใหม่ ตั้งใจ เออ
มันไม่ออกเสียงค่ะ ถ้าเป็นเสียงแบบเสียงใหญ่ๆ น่ะได้อีกแล้ว โอ๊ย มันเป็นเสียงกะเทยค่ะพี่น้อง มันเสียงผู้ชายค่ะ
เอาคุณโตนคุม อยู่ในเมืองบ่ได้โตนคุม
พี่น้องจ๋า หลังจากแต่งหญิงมาเสียงหนูก็เปลี่ยนกลายเป็นเสียงผู้หญิงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเสียงอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสียงสาวเอื้อยเพราะไหม เขาบอกว่าเสียงเพราะมากค่ะ
และเฮาก็กำลังกลับพี่น้อง เรื่องของเฮา เฮาได้ยังไงอีหนู
วันนี้เราเอาดูจากหลังรถเนาะ นี่ มีหลายอย่างอยู่นะคะ
มีปลาทู
ปลาทูยังไม่ได้ คุณอาซื้อปลาทู
พี่น้องจ้า
จ้า
มื้อนี้เรทเงินขึ้นมาขึ้นกระดอกกระเดียดบ่ เงินกีบต่ำแฮงพี่น้องเอ้ย เงินกีบลงแฮงตอนนี้
47.5 พี่น้องจ้า ໂຄດຂຶ້ນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາເຂົ້າຕະຫຼາດຊື້ເຂົ້າປຸ້ນ ບັກຖົ່ວ ບັກເລັ່ນค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มีเงาะป่าค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาแวะเฮือนเอื้อยสนีปลาก็มาซื้อเงาะป่านะพี่น้องจ๋า จะได้คู่กันค่ะ
ຕອນມາກໍເຂົ້າໄປແຊວຜູ້ບ່າວອັນປ້ຳນ້ຳມັນ.
ผู้บ่าวปั๊มน้ำมันค่ะ
ຜູ້ບ່າວວ່າແນວໃດໜູ?
ຜູ້ບ່າວບອກວ່າ ໄປແຊວວ່າ ເຕີມໃຫ້ແນ່ວ່າຊັ້ນ
ເຕີມນ້ຳໃຫ້ແນ່
ຊິເອົາເທົ່າໃດ ລາວວ່າຊິເອົາເທົ່າໃດ ໂອ້ຍ ເອົາບໍ່ຫຼາຍດອກ ນ້ຳອັນນັ້ນໄດ້ເຕີມໄດ້ບໍ່ ເພິ່ນວ່ານ້ຳອັນນັ້ນເຕີມແຕ່ຍາມກາງຄືນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍບອກວ່າມື້ແລງຂ້ອຍຊິມາເຕີມໃໝ່ເດີ້ ນາງກໍໄດ້ຍິ້ມໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົ້າ ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນຂ້າງໜ້າ. ໂອເຄ.
สวัสดีค่ะพี่น้อง สิเอาอันนี้มาฝากน้องแคนค่ะ ไปใส่
ຜັກຂະແຍງຄືມາກະດອກກະເດຍແທ້ບອນ.
ໂອ້ຍ ຜັກຂະແຍງຫຼາຍໆເນາະ ມັນຈະບໍ່ງາມ.
ຊື້ຂະໜົມຄົກ ແລ້ວກະລູກຊີ້ນມາໃຫ້ນ້ອງແຄນໜຶ່ງ ແລ້ວກະ
ปลาทูด้วยค่ะ
ກິນປາທູແລ້ວມັນຈັ່ງມີປະໂຫຍດ.
กินปลาเยอะๆ จะได้สมอง
ກ້າທີ່ຫວ່ານຜົງອອກເສີຍເນາະໜູ. ອອກຄັກຂະໜາດ ພີ່ນ້ອງບໍ່ເຫັນດອກ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງນີ້ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເປັນບໍ່? ບັດສອງຕານີ້ຍາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສວຍເນາະ ມາຈັບດູ ເອີ
พี่น้องขา ตอนนี้เราก็มาถึงเถียงนาน้อยแล้วค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
เจ็บท้อง
ท้อง บิดท้อง
เอื้อยสนีค่ะ เอื้อยสนี
สนีบ่วะ
เอื้อยสนีค่ะ มาแก้ด่วนเด้อค่ะ เอาอะไรใส่ลงไปในเส้นคะ
ສຽງເສຍຫຍ້າມັນ. ແຄນ ໄວໆ ລູກ ໄວໆ ລູກຊິຟ້າວເມືອ ເລັວໆໆໆ.
ອາບນ້ຳກັນ ອາບນ້ຳແລ້ວແຫຼະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ອາບ. ເອົາມານະ ກຳລັງໂປ້ກັນຢູ່. ພາກັນຮຸບເສື້ອຜ້າໃສ່ສະໜັ່ນ.
ລົງມາເຂົາລີບຟ້າວຮຸບເລີຍ. ເອົາໄປໃສເບິດແລ້ວບັດນີ້? ຢູ່ສວນມັນນູ້ນເຫລອ?
ເສຍຫຍ້າມັນຢູ່ກາດກາດຢູ່. ແພັດຕີ້ ແມ່ໄປໃສ? ເອີ ລົງມາພີ້.
ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ໃກ້ໆພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ລົງມາກ່ອນຈັ່ງສະບາຍດີ.
ລົງມາກ່ອນຈັ່ງສະບາຍຄະ. ອ້າຍແທນໄປໃສແຫຼະ?
ໃສ່ມັນຖືກຂ້າງເກີບນັ້ນ. ໂອ້ຍ ສວຍຍັງບໍ່ສະຫຼາດຢູ່. ເອົາ ສະບາຍດີລູກ.
ສະບາຍດີລຸງ.
ເອີ ມາແຕ່ລະເທື່ອນະ ສະບາຍດີລຸງກ່ອນ ກະຈັ່ງສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ແທນ ລົງມາຖອນ. ໂອ້ຍ
ເດມາແລ້ວຕິ. ໂອ້ຍ ເພື່ອເພິ່ນຊິລົງມາໄດ້ເນາະ ອັນພະເອກເຮົານີ້.
ໄປຕອນຄ່ຳບໍ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສົ່ງທາງຫຼັງຫຼືທາງໜ້າ ແພັດຕີ້ໃສ່ເນາະ. ອັນນີ້
ທາງໜ້າ ນີ້ ນະ ຖືກແລ້ວ.
ແພັດຕີ້
ສະບາຍດີລຸງ.
ມາຖ່າຍໃກ້ໆນີ້ ໃຊ່ປະ? ອັນນີ້ຂະໜົມຄົກ.
ສະບາຍດີລຸງ.
ເຫັນອ່ະຢູ່
ບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ໂອ້ຍ ລູກຊີ້ນອັນນີ້ຍັງດິບຢູ່.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອົາໜຶ່ງໂລດ. ປາທູ ຈັບທາງນີ້ ກິນກິນ.
ເລີຍ ທາງກະຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ມື້ນີ້ກະລຸງເພິ່ນມາຢ້ຽມຢາມຫຼານປ້າລຸງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ມາແຕ່ປາກຊ່ອງ ເຮົາໄປແຕ່ຈັກໂມງເກາະ?
ດີມີແຮງເດີປ້າລຸງ.
ໄປແຕ່ 9 ໂມງກວ່າ.
ແຂງເງິນຄຳກະຫຼັ່ງໄຫຼເທມາຫາໝູ່ເຈົ້າເດີປ້າລຸງ.
ສາທຸ.
ສາທຸ.
ກະຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍ
3 ນາທີ 3 ນາທີ
ເດີປ້າລຸງ. ພາກັນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ຫາກັບມາ.
ໄດ້ຫຍັງກິນມື້ນີ້ນະ?
ພາກັນແກງເຫັດ.
ອຸ້ມນ້ອງລົງມາ.
ໃສ່ຊຸດແມ່ຍິງລົງມາເບິ່ງດູ. ເອົາ ຍິ້ມອີກ ໂອ້ຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ຄືມາຄືແທ້ລູກຫຼ້າ. ໄປຢູ່ນຳແມ່ເນາະ ໄປຢູ່ນຳແມ່ເນາະ.
ມາໃກ້ໆດູ ໃສ່ຊຸດ. ໂອ້ຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ໃສ່ຊຸດ ໂອ້ຍ ມອງເອົາ.
ຈ້າເອ.
ຕາຕິງໜ້ອຍປ້າລຸງເອີຍ.
ຕາຕິງໜ້ອຍ ຕາຕິງໜ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນເນາະ.
ຫຼານກໍໄດ້.
ມາແຕ່
ນ້ອງແທນ
ອາບນ້ຳ.
ພາກັນອາບນ້ຳ.
ກິນໄດ້ໄໝແພັດຕີ້ ລູກຊີ້ນນະ?
ວ່າຢາກກິນເຂົ້າ ຢາກກິນເຂົ້າແມ່.
ກິນໄໝລູກ?
ນັ້ນໄໝຊະ?
ทางนั้นอาบหรือบ่นะ
พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้กลับก่อน
เจ็บท้อง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง มาแต่ปากซ่องก็เลยซื้ออันลูกชิ้นมาให้เด็กๆ ตำบักพริกก้อยกินโลด จะกินได้ก็กิน มันบ่มีน้ำจิ้ม บ่ได้ซื้อน้ำจิ้มมานำ บักพริกก็มีอยู่ในสวน
จ้ำซอส
แม่น
เบิดแล้วป้าลุง ซอสป้าลุงซื้อให้
จ้ำซอส บ๊ายบาย บาย
บ๊ายบายป้าลุงเลย
สวัสดีป้าลุง
มาแบบฟ้าวแบบด่วนพี่น้อง ตอนนี้ฉันต้องการห้องน้ำมาก กลับไปฉันต้องกินยา ถ้าไม่กินนี่ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย <laughs> ซื้อของเล็กๆน้อยๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ทุกอย่างอิหยังกะแพง แถมค่าเงินกีบกะต่ำ โอ้ย รายได้กะเนาะ คือว่าแหละ มันบ่คือเก่า ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณ
ที่ช่วยเหลือแล้วกะซัพพอร์ตครอบครัวลูกหกเนาะ ตั้งแต่มื้อแรกที่เฮามา จนถึงทุกมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
บ่ เฮาสิไปแบบธรรมดามันไม่ใช่อีเอื้อย
ต้องไปแบบไง
เฮาก็ต้องมีท่าไป
โอ้ย มันมีธงบัง
ส่ำใดก็เอาหน่อยๆ วาย วายใหม่ วายใหม่
ไม่มีเสียง
พี่น้อง นั่นแหละคือคาแรคเตอร์ของนางคือวายพี่น้องเอ้ย
แต่
ตาย เครื่องวายมันตายตอนนี้นะ ต้องไปซ่อม โอเคพี่น้อง ส่ำนี้ละ